นี่แบบนี้มันไม่ถูกต้องเอาละถ้างั้นก็ช่วยไม่ได้เจ้าน่ะพาข้าไปที่แห่งหนึ่งหน่อย เอ๊ะท่านยายนี่ท่านจะไปที่ไหนกันเอาเถอะน่าเดี๋ยวข้านำทางให้เองเจ้ามีหน้าที่เดินก็พอ เอ๊ะทำไมถึงไกลจังเอาเถอะน่าเจ้ามีหน้าที่เดินก็เดินไป โอ้ว่าไงท่านย่าไม่ได้เจอกันนานเลยท่านมาที่นี่ท่านมีธุระอะไรอย่างนั้นหรือโอ้จะว่าไปแล้วพ่อหนุ่มคนนั้นเป็นใครกันนะ สวัสดีท่านย่าไม่ได้พบกันนานเลยช่วงนี้ท่านเป็นยังไงบ้างท่านสบายดีหรือเปล่า โอ้ว่ายังไงไม่ได้เจอกันนานเลยนะพอดีข้ามีเรื่องจะมาไหว้วานสักหน่อย นี่เจ้าก็ทักทายท่านย่าด้วยสิเข้าใจหรือเปล่า ได้เจ้าค่ะข้าเข้าใจแล้ว สวัสดีเจ้าค่ะท่านย่า โอ้โหไม่ต้องพิธีรีตองอะไรกันหรอก นี่เจ้าน่าจะปล่อยจิตสังหารไปถึงไหนกันหยุดมันได้แล้ว นะนี่เราทำอะไรลงไปทำไมเราถึงไม่รู้สึกตัวเลย เอานะเอานะอย่าเครียดไปเลยเขาคงไม่ได้ตั้งใจหรอก relax relax นะนี่มันอะไรกันแล้วที่นี่มันที่ไหนกัน แล้วเมื่อไหร่ข้าจะได้กลับบ้านฟันเนี่ย เอาละพวกเด็กๆกินให้เยอะนะจะได้ตัวไวๆ ฮ่าฮ่าดูเหมือนข้าจะเข้ากับพวกเด็กๆได้มากพอสมควรเลยนี่แหละกำลังเป็นไปตามแผน ท่านโนข้าหวังว่าท่านจะกลับมาอย่างปลอดภัยนะ ฮ่าฮ่าว่ายังไงไอเด็กน้อย แม่งเอ้ยนี่ข้าฝันบ้าอะไรวันเนี่ย แม่งเอ้ยลุกไปสูดอากาศสักหน่อยก็แล้วกัน ให้ตายสิ ข้าจะต้องทิ้งมันจริงๆอย่างนั้นเหรอ เจ้าต้องเลิกฝึกปราณทองคำให้เร็วที่สุด ไม่งั้นเจ้าจะกลายเป็นคนบ้า เจ้าจะไม่สามารถคุมตัวเองได้แล้วทำลายทุกสิ่งทุกอย่าง แต่พลังเหล่านี้มันเป็นพลังที่แข็งแกร่งเป็นอย่างมาก ถ้าข้ามีมันแล้วก็ข้าอาจจะสามารถทำมันสำเร็จก็ได้ เพราะตอนนี้ข้ามีพลังที่แข็งแกร่งอยู่ในตัว โอ้ว่าไงท่าน นี่ท่านมาเก็บค่าคุ้มครองอีกแล้วอย่างกันหรือแต่ข้าเพิ่งจ่ายไปเองนะ เก็บบ่อยมันก็ไม่ไหวเหมือนกันนะท่าน อะไรกันเรายังไม่ได้มาเก็บเลย ใครกันที่ทำเรื่องแบบนี้ ว่ายังไงพวก เจ้านี่เป็นบ้าอะไรกันยิ้มแบบนั้นต้องมีเรื่องอะไรแน่ นี่แกว่าไงนะ นี่แกจะบอกว่าข้าเป็นคนเอาเงินไปอย่างนั้นหรือ เราอยู่กันมากี่ปีแล้ว แกก็รู้นี่ว่าข้าเป็นคนยังไง ข้าไม่ได้สงสัยแก แล้วเจ้าพวกนั้นล่ะ พวกมันมีโอกาสทำหรือเปล่า เจ้าพวกนั้นน่ะ เห็นหน้าตาแบบนั้น แต่พวกเขาก็ซื่อสัตย์พอสมควร ข้าคิดว่าพวกเขาไม่ได้ทำหรอก ให้ตายสิ งั้นก็แปลว่ามีคนนอกเข้ามาแทรกแซงสินะ แม่งเงยข้าต้องหนีออกจากที่นี่ให้ได้ แต่ทำไมกัน ทำไมข้าถึงไม่สามารถออกจากที่นี่ได้ แม่งเงยข้าจะมาหลงที่นี่ไม่ได้ ลองทำสัญลักษณ์ไว้ก่อนก็แล้วกัน เอาละลองดูอีกรอบหนึ่ง แม่งเงยไอหาลาก ทำไมข้าถึงหาทางออกไม่เจอฟ้า